ก็สวัสดีชาวโซเชียลแซมเหมือนเดิมนะฮะทุกคน ก็พบกับผมอีกแล้วนะฮะ ผมก็ Slowlyboy นะฮะทุกคน ผมจะพาไปเล่นโหมด 44 กันนะฮะทุกคน แล้วก็ไปกันเลย ไปกันเลยทุกคน คนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ กดไลค์สัก1,000 ไลค์นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะทำคลิปต่อไป ถ้าใครไม่ไลค์ก็ขอให้แฟนทิ้งละกันเนาะ
ฮะ แปะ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 
สวัสดีฮะทุกคน
ไม่มี
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สี
ครับผม
สบายดีไหมครับ
พี่สี
ดีครับ
ดีครับ
ผม
สวัสดีครับผม
ได้ระเบิดสองลูกเลย
พี่ครับ
<laughs>
ผมเพิ่งหัดเล่นครับผม แบกผมด้วยนะฮะ
ครับพี่
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับพี่เบอร์สาม
โห โหดจังเลย
ผมไม่มีปืนผมไม่มีปืน
โหทุกคนเขาโหดจังเลย เราจะสู้ได้ไหมอ่ะ
พี่เป็นคนอังกฤษเหรอพี่
โห เขาล้มแล้ว
หลัง
จะมีคนช่วยเราไหมนะ <laughs>
โอ้ยมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วครับ
เพื่อนเราล้มแล้วเพื่อน อยู่ข้างหลังเราเพื่อนตัวหนึ่ง
มันเจ็บแล้วเจ็บแล้วเบอร์หนึ่ง
โห เราตายแล้วเพื่อน
ไม่ฟังเลย พี่ UFO
โอ้พี่
สาขาสี่เลย
โห พี่ตายเลย
ทำไมครับทำเสียงกัน
ล้างแค้นให้พี่ด้วย พี่ตายเมื่อกี้
พี่
พี่เป็นคน
นะ
จังหวัดอะไรครับพี่
อ๋อ ผมเป็นคนกรุงเทพครับผม
กรุงเทพพี่ทำไมไม่พูดไทยดีพี่พูดภาษากลางดีพี่
อ๋อ ผมเกิดที่ Australia ครับผม แต่มาอยู่
พี่
Australia
พี่ขี้โม้ใช่
อะไร
ไทยนาน
ไหม
ดราม่านะ
แล้วก็เรียนรู้ภาษาอีสานครับผม
พูดอีสานได้พี่
แต่ถ้าผมล้มแล้วฮะ ระวังนะฮะทุกคน
เอา ล้าเฉย
ทุกอย่างก้าวมีภัยนะฮะทุกคน โอ้ทุกคนมันโหดมากเลย
โอ้ยโดนหลัง เอ้ยหลังตุย
โอ้ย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  เราจะรอดไหมทุกคน
หาขวานเอ้ย
โอ้ยมันล้มแล้วมันล้มแล้วบุกเลยมันจะมาชุบเพื่อนแล้ว
คน Australia
Yeah, Australia.
พี่พูด
เมียแม่
Yes.
ภาษา Australia ให้ฟังหน่อยพี่
ครับผม
พูดภาษา
Australia
พูดให้ฟังหน่อยพี่ มันเป็น พูดต้องพูดไงพี่
Yeah. I am from Australia.
เอาไปจับ
And you?
And you
Yeah. It's right now.
ใช่ย
I'm pro player.
เย็นแล้ว อย่างวะ
อะไร
มาความว่าไงพี่
อ๋อ
พูดอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหมครับผม
พี่ พูดว่าภาษาไทยดิ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปลืมกด
ขำไม่หยุดเลย
อย่าไปลืมกดไลค์ผมด้วยเนาะ
นะทำ YouTube เลยไหมล่ะ
พี่ครับ น้องๆหนูๆโอ้เจ็บมากเลยแตกเลย โอ้
ดับเบิลสูตรโดนนอนโป้ง
ไม่น่าเลย
และ
โอ้โหเอาเลยฆ่ามันให้ตาย
มาดิ โอ้ยเอ้าเอ้าเอ้า เอาโต
ล้มแล้ว โอ้ย
พี่สองคนต้องหกคนละ
เจ็บมากเลย
แตกเบิด แตกเบิด
โอ้
อะไร
คลิปนี้คงไม่เอาลงแล้ว
มาพี่ผมดีๆแล้วมา
พี่
ครับผม
ผมเล่นดีๆแล้วมา ผมไม่เล่นระเบิดละผมเล่นดีๆแล้ว
คลิปนี้ผมคงไม่เอาลงแล้ว <laughs>
เอาชนะพี่เชื่อผมผมเล่นดีๆแหละ
ใช่ไหม
ผมเอาทำภารกิจไงพี่
พี่เพิ่งหัดเล่นเองพี่เพิ่งหัดเล่นเอง
ไปเอาระเบิด
ใครเล่น
เออ
พี่เพิ่งเล่นเมื่อวานพี่เพิ่งเล่นเมื่อวาน
ไม่ใช่ละ
ทำไมมีแขก
เฮ้ย มันขึ้นมาให้พี่เอง
เรียกไปเลย
ผมไม่รู้อะไรไม่ดูอหย่างวะ
ได้อยู่ช่วยอยู่
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ช่วยแต่งตัวแล้วพี่ผมจะเล่นดีละ
ครับผม
มาช่วยดิ มาช่วยหน่อย
ไอ้เขามองไอ้เขามอง
เบอร์สามบ้าง
ล้มหนึ่ง
ดิ
สวยวะ
ล้มหนึ่งครับผม
นี่ตัวนึง
โอ้ยผมก็ล้มมันอยู่ข้างหลังครับผม
อยู่
อยู่ข้างหน้าเลยเบอร์สี่ มันอยู่บ้านเราเบอร์สี่
ครับผม
ข้างหลังตัวนึงนะระวังนะลูกซอง
มันอยู่บ้านเรามาแล้วนะ
ใช่ใช่
โอ้โหจัด
ไม่ใช่ปะ
เราจะไปข้างๆนาย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอะไรวะ ผมจะตาย
แต่กันลี
เราจะชนะไหม
ได้เลย
ใครเป็นท่านกาฟิลนี่ใคร
และคอร์ดไป6 นาทีแล้ว ยังไม่ชนะเลย
ใจเย็นพี่
จะบอกภาษายังเว้ย
พี่ก็พูดภาษานั้นก็เป็น
ครับผมก็เป็นคนไทยนี่แหละ
โอ้ยพี่
พูดเขมรให้ฟังหน่อย
พี่เป็นผม
สปาราโป
โอ้พี่
สปาราก็เกิด
เหมือนนะพี่
ไปละเอาละ
อะไรครับผม
พี่หลอก
เราจะชนะกันไหม
ชนะพี่ชนะพี่100%เลย
ไม่ได้ดิพี่
แบบ เหี้ย
ใครบอก
360 องศามันไปแล้ว ทางซ้ายมือแน่นอน
เฮ้ย ใช่ ระวัง
ระวังนะทุกคน ระวังกันนะทุกคนมันมาแล้ว โอ้พี่เจ็บเลย เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดใครดึกระเบิดมา โอ้พี่เจ็บมากเลย
ตัวหลัง
ต้องชนะไว้พี่
โอ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บนะ เราก็เจ็บเหมือนกัน
ท่านกาฟิลเอาให้ ชนะท่านกาฟิล
เอาชนะพี่
ท่านแหละ ท่านกาฟิล ผมนับถือท่านเลยจริงๆ
ผมเพิ่งสมัคร
เขากี้เขา
มาใหม่ ผมเล่นไม่ค่อยเก่ง
ฮะ
ชนะ
ชนะ คลิปนี้คงไม่เอาลงแล้วย้อยยับมากเลย
กาฟิล
บอกภาษายังเถอะ
แอดเพื่อนหน่อยแอดเพื่อนหน่อยได้ปะ
ผมเป็นคนไทยนี่แหละครับ หยอกทุกคนเฉยๆ
ใช่
Sorry Boy นะฮะ Sorry Boy ชื่อช่อง คอมเมนต์ได้
ชื่อช่องชื่ออะไร
อะไรนะ
ไม่รู้อะ
โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย
เดี๋ยวผมชวน
อะไรคืออะไรคืออะไร มีคนมาขอเป็นเพื่อนด้วยทุกคน เราจะตอบรับเขาเลยนะ โอเคนะทุกคน เราเพิ่งสมัครใหม่เนาะ ก็นี่แหละ ครับ ก็ไม่มีใครชวนเรามาเลย สงสัยเขาไปแล้ว เราจะขอเพื่อนเล่นกันนะครับทุกคน หลังจากที่ย่อยยับมา
ว่าไง
สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
คุณตุ๊กครับ
ตุ๊กตุ๊ก
เอ้าพี่ ตุ๊กตุ๊กเขาไว้
ตุ๊กตุ๊ก แล้วตุ๊กตุ๊กปะ
ชื่อ ไม่
<laughs> พี่หยอกเฉยๆน้องเอ้ย อย่ากดพี่เลย สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะไม่สตรีมกันแล้วเนาะ แล้วก็พักผ่อน โอ้โทษทีครับลืมปิดไมค์ไอเวน
ทำไมไม่ส
ก็ทุกคนครับ
พี่
ผมเปิดไมค์
ผม
หรือปิดไมค์ผมไม่รู้นะช่วงต้นๆผม
ผมรู้ตั้งแต่พี่เล่นตรงนั้นแล้วพี่บอก บอกผมมาดิ ไม่ผมมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวชนะได้ไง แปลกใจเหลือเกิน
ก็เพื่อน
โห คุณเอ็กซ์คุณโหดมากเลยนะครับ
เอ้า ผมยังไม่เอฟเลย พี่เอเออนะ
คุณเอ็กซ์ใช่ปะเนี่ย ดาราปะเนี่ย
ไม่ใช่พี่
อ๋อ ไม่ใช่เหรอ
เออใช่พี่เออไม่ใช่พี่
แบกผมด้วยนะครับ ผมเพิ่งหัดเล่น
ไม่เป็นไรครับผมไม่ด่าครับ
ตี 3แล้วครับผม เรายังไม่นอนกันเลย
ผมยังไม่นอนตั้งแต่เที่ยงคืน
เรายัง เราไม่เห็นใครเลยทุกคน
มา
มันไปทางไหน
เออเออ
เอาชนะอีกแล้วยังไม่ยิงสักตัวเลย
พี่เป็นคนสุดยอด
โหมีแต่คนเก่งๆเลย
แล้วผมเป็นน้อง ผมจะ เล่นนะเอ้ย
พี่จะน้อยหน้าไม่ได้
ไม่ พี่ ออกจากแคนเดี๋ยวผมดึงพี่เข้าแคน
ครับผม ได้เลย
เพราะผมไม่มีเพื่อนพี่เป็นเด็ก
แตกหัวแตก แตกไม่แตก
พี่ ก็ถ้าผมได้กินก่อน
มันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านชนะเฉยอีกแล้วพี่ยังไม่ได้ยิงเลย โอ้ น้องๆนี่นะทุกวันนี้เก่งกันจัง
กำลัง
โอ้ สกอร์พี่ศูนย์เลยนะเนี่ยเดี๋ยวปล่อยพี่ยิง พี่รอเล่นยิงกันเลย
เอาดิ มาหัวแตก เพื่อนหนีอยู่
เพื่อนเราไปในโหมด
พี่มาตามเด็ก
มันอยู่ตรงไหนทุกคน
เยอะ
What? พี่ยังไม่ยิงสักตัวเลยชนะแล้ว
ที่ผมเป็นเด็กเลยอ่ะ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะฮะ สวัสดีทุกคนโอ้ พี่ได้กินไข่แล้ว โอเคแล้วเจอกันใหม่นะฮะทุกคนบ๊ายบายฮะ